เพราะฉะนั้นใครกินตัวนี้ ต้องเริ่มที่หนึ่งเท่านั้นแต่คุณสามารถร่วมกับตัวนี้ได้เลยอย่างเช่นอุ้ยฉันก็ยังอยากกินตัวเดิมก็แนะนำให้กินตัวเดิมเพราะตัวเดิมจะช่วยเรื่องกระดูกเป็นหลัก ตัวนี้จะช่วยเรื่องน้ำหนักเป็นหลักนะคะตัวนี้จะช่วยเรื่องของน้ำหนักและการขับไขมันล้างลำไส้เป็นหลัก อันนี้พูดถึงความเป็นหลักให้ฟัง นะคะส่วนตัวเดิมตัวเดิมยังมีค่ะสั่งได้เลยนะคะ เรามีค่ะทั้งสองแบบนะคะแต่ตัวเดิมทุกคนใครที่แบบว่าเฮ้ยครูคะถ้าเกิดคนใหม่เขาอยากได้ตัวใหม่ก็แนะนำเขาว่าหาตัวเดิมมากินก่อนสักกล่องหนึ่ง เพื่อให้ร่างกายมันถูกปรับ นะคะตัวนี้ ตัวนี้ถามว่าช่วยกระดูกไหมช่วยนะคะช่วยกระดูกช่วยกล้ามเนื้อช่วยมวลมวลกระดูกเหมือนเดิมเลยแต่แค่ลดปริมาณลง เพราะเราจะมาช่วยในเรื่องของการล้างลำไส้ช่วยในเรื่องของการ ดูแลผิวเขาเรียกเวลาล้างลำไส้แล้วผิวจะดีอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะสูตรเข้มข้นจะล้างลำไส้ได้ดีมากๆนะคะกินช่วงแรกๆจะเข้าห้องน้ำประมาณหนึ่ง สองถึงสามครั้งนะคะเป็นการวอร์มลำไส้ล้างลำไส้นะคะเพราะเป็นสูตรเข้มข้นส่วนตัวนี้ใครธาตุเบาแนะนำให้ทานตัวนี้เหมือนเดิมนะคะเพราะตัวนี้เข้มข้นอยู่แล้วอ่ะคือมันเข้มข้นอยู่แล้วแต่ว่า อันนี้มันเข้มข้นกว่าแค่นั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนแล้วนะคะ มีความต่างเพราะเราเปลี่ยนสมุนไพรบางตัวนะคะเพื่อช่วยบางตัวโอเคนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเป็นตำรับเหมือนเดิมหมอที่ดูแลสูตรให้เรายังเป็นคนเดิม ดีทุกสูตรแต่แนะนำคนใหม่นะคะคุณต้องแนะนำคนใหม่หรือคนเก่าที่มีสูตรนี้แล้วอยากอยากอยากลองสูตรนี้ ให้ลองสูตรนี้มาผสมแค่เม็ดเดียวนะตัวนี้แค่เม็ดเดียวตัวนี้ยังทานได้ปกติสองเม็ดสามเม็ดอะไรได้ปกตินะคะโอเคไหมทุกคน นะคะอ่ะอันนี้มาบอกกันแต่สำหรับใครที่แบบว่าอุ้ยอยากลองอย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าลองลองทีละหนึ่งแคป นะคะวันละหนึ่งแคป แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ ป่วยหนักๆอาการหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้กินตัวนี้ก่อนนะคะตัวนี้ก่อนยังไงก็แนะนำตัวนี้ก่อน พอกินจนร่างกายชินแล้วร่างกายได้รับสมุนไพรค่อยเติมตัวนี้หนึ่งแคปพอ อ่านะคะนี่คือการที่คุณต้องอธิบายลูกค้าให้ชัดเจนนะคะเห็นไหมครูพยายามทำให้ดูแตกต่างนะคะเนี่ยอันนี้จะเหมือนกันแต่สีจะแตกต่างนิดนึงนะคะส่วนอันนี้เห็นไหมจะไม่มีนะคะนี่คือสิ่งที่ เราทำมาเพื่อตอบโจทย์ทุกคนเราทำมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเราไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ทุกคนหนึ่งกฎหมายเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนแปลงตามสองเรามีไร่ออร์แกนิกเป็นของเราเองแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่เรามี นะคะ แต่สุดท้ายแล้วดีหมด ถ้าไม่งั้นคุณไม่เห็นผลลัพธ์หรอก